ค่ะขอต้อนรับพี่น้องทุกท่านนะคะ ทั้งในห้องประชุมและที่รับชมอยู่ในไลฟ์นะคะ ค่ำคืนนี้เป็นค่ำคืนที่เราจะเข้ามาระลึกถึงการสิ้นพระชนม์ขององค์พระเยซูด้วยกันนะคะ ให้เราเริ่มต้นด้วยการเตรียมจิตวิญญาณของเราด้วยการอธิษฐานกับพระเจ้าด้วยกันค่ะ พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์ในค่ำคืนวันนี้ พระเจ้าเป็นค่ำคืนที่แสนพิเศษและก็อบอุ่น พระเจ้าเราเชื่อว่าการรวมตัวเรา ในค่ำคืนวันนี้จะเป็นที่ถวายพระเกียรติแด่พระองค์ เรามารวมกันที่นี่เพื่อที่จะระลึกถึงวันที่องค์พระเยซูคริสต์ได้ทรงเสียสละพระชนชีพของพระองค์เพื่อชำระความบาปทั้งสิ้นของเราและปลดปล่อยเราให้เป็นไทย พระเจ้าขอให้เราทุกคนที่จะได้รับการปลดปล่อยที่มาจากพระเจ้า ทั้งความจริงที่มาจากพระองค์ด้วยขอบรรยากาศของพระเจ้าอยู่เหนือการนมัสการพระธรรมของพระองค์และ ทุกสิ่งทุกอย่างตลอดค่ำคืนนี้จะเป็นที่ถวายเกียรติและสรรเสริญแด่พระองค์ เราขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ก่อนที่เราจะนมัสการพระเจ้านะคะจะ เรามองที่กางเขนของพระเจ้าด้วยกันนะคะ ไม้กางเขนมีความสำคัญยังไง กับชีวิตของเรา ให้เราร้องบทเพลงนี้จากหัวใจด้วยกันค่ะ บนภูเขา ซึ่งอยู่ไกล ได้และเห็นไม้กางเขน เป็นรอยแห่งความทุกข์และความอาย แต่ใจข้ารักกางเขน ที่พระคริสต์ถูกตรึงตาย ไถ่คนบาปให้รอดพ้นจาก อบาย โดยเหตุนี้ข้าจึงรักไม้กางเขน เพราะว่าเป็ น ที่จะวางภาระ ลง ข้าก็คง ยึดกางเขนไว้ให้มั่น แล้ววันหนึ่งจะแลกเอามงกุฎงาม ไม้กางเขนโบราณนั้น ชาวโลกพา กันดูหมิ่น แต่ข้า รักกางเขนนั้นนักหนา เพราะพระเยซูคริสต์เจ้า สละหนาวในเมืองฟ้า เสด็จมาเพื่อยอมตายบนกางเขน โดยเหตุนี้ข้าจึงรักไม้กางเขน เพราะว่าเป็นที่จะ วางภาระ ลง ข้าก็คงยึดกางเขนไว้ให้มั่น แล้ววันหนึ่งจะแลกเอามงกุฎงาม ที่กางเขนโบราณนั้น ข้าได้เห็นรัศ มี พระโลหิตพระองค์ได้หลั่งไหล เพื่อจะได้ชำระบาป ในตัวข้า ให้สะอาด นั่นแหละคือไม้กางเขนโบราณนั้น โดยเหตุนี้ข้าจึงรักไม้กางเขน ร้องด้วยหัวใจของเรา พ รู้ว่าเป็นที่จะหวังหาราโล ข้าก็คงยึดกางเขนไว้ให้มั่น แล้ววันหนึ่งจะแลกเอามงกุฎงาม ไม้กางเขนโบราณนั้น ยึดมันไว้ จนวันตาย หากใคร ตีเตียนข้าไม่ละอาย เมื่อวันหนึ่งถึงเวลา พระองค์มา รับข้าไป สู่สวรรค์อยู่ที่นั้นสำราญใจ โดยเหตุนี้ข้าจึงรักไม้กางเขน เพราะว่าเป็นที่จะหวังหา ลา โล ข้าก็คงยึดกางเขนไว้ ให้มั่น แล้ววันหนึ่งจะแลกเอามงกุฎงาม ครั้นพวกทหารตรึงพระเยซูไว้ที่กางเขนแล้ว เขาทั้งหลายก็เอาฉลองพระองค์มาแบ่งออกเป็นสี่ส่วน ให้ทหารคนละส่วน เว้นแต่ฉลองพระองค์ชั้นใน ฉลองพระองค์ชั้นในนั้นไม่มีตะเข็บ ทอตั้งแต่บนตลอดล่าง เหตุฉะนั้นเขาจึงปรึกษากันว่าเราอย่าฉีกแบ่งกันเลย แต่ให้เราจับฉลากกัน จะได้รู้ว่าใครได้ ทั้งนี้เพื่อให้เป็นจริงตามข้อพระธรรมที่ว่า เสื้อผ้าของข้าพระองค์เขาก็แบ่งกัน ส่วนเสื้อของข้าพระองค์เขาจับฉลากกัน พวกทหารได้กระทำดังนี้ ผู้ที่ยืนอยู่ข้างกางเขนของพระเยซูนั้น มีมารดาของพระองค์กับน้าสาวของพระองค์ มารีภรรยาของเคลโอปัส และมารีชาวมักดาลา เมื่อพระเยซูทอดพระเนตรเห็นมารดาของพระองค์และสาวกคนที่พระองค์ทรงรักยืนอยู่ใกล้พระองค์จึงตรัสกับมารดาของพระองค์ว่า หญิงเอ๋ยจงดูบุตรของท่านเถิด แล้วพระองค์ตรัสกับสาวกคนนั้นว่าจงดูมารดาของท่านเถิด ตั้งแต่เวลานั้นมาสาวกคนนั้นก็รับมารดาของพระองค์มาอยู่ที่บ้านของตนเอง พี่น้องคะกางเขนของพระเจ้าทรง ยิ่งใหญ่และมีคุณค่าในชีวิตของเรานะคะ อยากจะให้เราทุกท่านที่จะยืนขึ้นนะคะร้องบทเพลงนี้ด้วยกัน ว่าที่กางเขนของพระองค์เราจะ คุกเข่าลง และเราจะยอมจำนนต่อพระเจ้าในทุกบริบท ในทุกสถานภาพและในทุกเวลาในชีวิตของเรา พระองค์ทรงรู้จัก ทุกสิ่งที่ฉันเป็น แม้ฉันพลั้งพลาดไป ฉัน รู้ทรงรักฉัน พระองค์โอบฉัน ไว้ ด้วยพระสิริ ในทุกฤดู กาล ฉันรู้ทรงรักฉัน พระองค์ทรงรักฉัน ที่กางเขนฉันคุกเข่าลงเพราะพระองค์ทรงตายเพื่อฉันหารักใดยิ่งใหญ่กว่านี้ พระเยซูทรงฟื้นพระชนม์พระสิริมอบแด่พระองค์รักมั่นคงชั่วนิจนิรันดร์ พระองค์ทรงนำฉัน ทรงคุ้มครองภัย ประคองด้วยพระหัตถ์ฉันรู้ทรงรักฉัน ที่กางเขนฉันคุกเข่าลงเพราะพระองค์ทรงตายเพื่อฉันหารักใดยิ่งใหญ่กว่านี้ พระเยซูทรงฟื้นพระชนม์พระสิริมอบแด่พระองค์รักมั่นคงชั่วนิจนิรันดร์ทรงยกบาปฉัน ฉันเตรียมหนทาง พระเยซู ทรงตายเพื่อฉัน ทรงยกบาปฉัน จะเตรียมหนทาง พระเยซูทรงตายเพื่อฉัน ที่กางเขนฉันคุกเข่าลงเพราะพระองค์ทรงตายเพื่อฉันหารักใดยิ่งใหญ่กว่านี้ พระเยซูทรงฟื้นพระชนม์พระสิริมอบแด่พระองค์ รักมั่นคงชั่วนิจนิรันดร์ ที่กางเขนฉันคุกเข่าลง พระองค์ทรงตายเพื่อฉัน หารักใดยิ่งใหญ่กว่านี้ พระเยซูทรงฟื้นพระชนม์พระสิริมอบแด่พระองค์รักมั่นคงชั่วนิจนิ
พระองค์ยกโทษบาปของเรา
รันดร์ทรงยกบาปฉัน ฉันเตรียมหนทาง พระเยซูทรงตายเพื่อ
พระองค์ยกบาปของเรา
ทรงยกบาปฉัน จะเตรียมหนทาง พระเยซูทรงตายเพื่อฉัน เมื่อโลกสลายไป ต่อตาของฉัน พระองค์ยืนเคียงข้างเรา ทรงยืนเคียงข้างฉัน ฉันรู้ทรงรักฉัน พระองค์ทรงรักฉัน ฉันรู้ทรงรักฉัน พระองค์ทรงรักฉัน ครั้นเวลาเที่ยงก็บังเกิดมืดมัวทั่วแผ่นดินจนถึงบ่ายสามโมง พอบ่ายสามโมงแล้ว พระเยซูทรงร้องเสียงดังว่า เอโลอี เอโลอี ลามาสบักธานี แปลว่า พระเจ้าของข้าพระองค์ พระเจ้าของข้าพระองค์ ไฉนทรงทอดทิ้งข้าพระองค์เสีย บางคนที่ยืนอยู่ที่นั่น เมื่อได้ยินก็พูดว่า ดูเถิด เขาเรียกเอลียา มีคนหนึ่งวิ่งไปเอาฟองน้ำชุบเหล้าองุ่นเปรี้ยว เสียบปลายไม้อ้อ ส่งให้พระองค์เสวยแล้วว่า ให้เราคอยดูว่าเอลียาจะมาปลดเขาลงหรือไม่ ฝ่ายพระเยซูทรงร้องเสียงดัง แล้วสิ้นพระชนม์ ขณะนั้นม่านในพระวิหารก็ขาดออกเป็นสองท่อน ตั้งแต่บนตลอดล่าง ส่วนนายร้อยที่ยืนอยู่ตรงหน้าพระพักตร์พระองค์ เมื่อเห็นว่าพระองค์สิ้นพระชนม์อย่างนั้นแล้ว จึงพูดว่า แท้จริงท่านผู้นี้เป็นพระบุตรของพระเจ้า มีพวกผู้หญิงมองดูอยู่แต่ไกล ในพวกผู้หญิงนั้นมีมารีชาวมักดารา มารีมารดาของยากอบน้อย และโยเซฟและนางสโลเม ผู้หญิงเหล่านั้นได้ติดตามและปฏิบัติพระองค์ เมื่อพระองค์ยังอยู่ในแคว้นกาลิลี และผู้หญิงอีกมากหลายคนที่ได้ขึ้นมายังกรุงเยรูซาเล็มกับพระองค์ ก็ได้อยู่ที่นั่นด้วย พี่น้องคะ เราไม่ได้มีโอกาสที่จะยืนอยู่ในวินาทีที่พระเยซูสิ้นพระชนม์ แต่เราได้สัมผัสถึงความรักของพระเจ้าเอเมนไหมคะ เราได้สัมผัสถึงการเสียสละของพระองค์ที่ส่งผลมาถึงชีวิตของเราณปัจจุบันนี้ สิ่งที่เราทำได้คือการที่จะใช้ชีวิตของเราในการรับใช้พระเจ้า ใช้ชีวิตของเราในการถวายเกียรติแด่พระเจ้าในทุกๆวัน พระเยซู เมื่อฉันมองดูที่แท่นบูชา ทรงละทิ้งทุกสิ่ง ยอมสู่ความตาย ทุกทุกครั้ง เมื่อคิดถึงชีวิตที่ประทานอีกครั้งฉันอยู่ณที่นั้น พระเยซู เมื่อฉันมองดูที่แท่นบูชา ทรงละทิ้งทุกสิ่ง ยอมสู่ความตาย ทุกทุกครั้ง เมื่อคิดถึงชีวิตที่ประทานอีกครั้งฉันอยู่ณที่นั้น อีกครั้งฉันอยู่ณที่นั้น อีกครั้งฉันมองดูกางเขนที่ทรงวางชีวิตไว้ จิตใจภายในชอกช้ำด้วยรักพระองค์แทบมาลาย อีกครั้งที่ฉันก้มกราบอีกครั้งที่ฉันเทหมดทั้งหัวใจ พระเยซู เมื่อรับการชูยกขึ้นที่สุด ราชานาเบื้องบนสักวันฉันจะพบ และครั้งนี้ เมื่อคิดถึงความรักที่ทรงไทยอีกครั้งที่ฉันร้องสรรเสริญ อีกครั้งฉันมองดูกางเขนที่ทรงวางชีวิตไว้ จิตใจภายในชอกช้ำด้วยรักพระองค์แทบมาลายอีกครั้งที่ฉันก้มกราบอีกครั้งที่ฉันเทหมดทั้งหัวใจ อีกครั้งฉันมองดูกางเขนที่ทรงวางชีวิตไว้ จิตใจภายในชอกช้ำด้วยรักพระองค์แทบมาลายอีกครั้งที่ฉันก้มกราบ อีกครั้งที่ฉันเทหมดทั้งหัวใจ อีกครั้งที่ฉันคง ใจ เราเทหัวใจของเรา อีกครั้งที่ฉันเทหมดทั้งหัวใจ อีกครั้งที่ฉันเทหมดทั้งหัวใจ ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้า หัวใจ เอเมน พระคุณของพระเจ้าอยู่ในชีวิตของเรา การสิ้นของสิ้นพระชนของพระองค์ คือการสำแดงความรักของพระเจ้าที่มีในชีวิตของเรา พระเยซูไม่ได้รักเราเพราะว่าเรารักพระองค์แต่พระองค์รักเราเพราะพระองค์ทรงมีความรักที่มั่นคงไม่เปลี่ยนแปลงและพระองค์ทรงรักเราบนพื้นฐานความรักของพระองค์ น้องเราร้องบทเพลงนี้ด้วยกันนะคะว่าพระองค์คือความรักแท้ในชีวิตของเรา ให้เราเทจิตใจของเราให้กับพระเจ้า ระลึกถึงการสิ้นพระชนของพระองค์ ด้วยพระคุณและความรักของพระบิดา จงมีข้าร้องสรรเสริญนมัสการ ความรักนั้น มั่นคงตราบนิรันดร์ ไม่ทำให้เสียใจ ทรงสัตย์ซื่อตลอดเวลา ด้วยพระคุณซ้ำเติมหัวใจที่ช้ำตรง และไม่สาบแสงเทียนที่สั่นไหวริบหรี่ ความรักนั้น มั่นคงตราบนิรันดร์ไม่ทำให้เสียใจ ทรงสัตย์ซื่อตลอดเวลา ด้วยรัก ความรักแท้ ที่ทรงยอมพลีพระชนและฟื้นคืนพระชนเพื่อข้าคือองค์พระเยซู ความรักแท้กลับคืนหัวใจชีวิตนี้ ไม่ว่าอำนาจความตายหรือพลังฤทธิ์อำนาจใดๆไม่อาจฝืนทำลายความรักแท้
ในองค์พระเยซู
ด้วยพระคุณและความรักของพระบิดาเราร้องบทเพลงนี้ด้วยจิตวิญญาณแห่งการขอบพระคุณพระเจ้าด้วยกัน
เสริญนมัสการ ความรักนั้นมั่นคงตราบนิรันดร์ ไม่ทำให้เสียใจ ทรงสัตย์ซื่อตลอดเวลา
ทรงไม่เคยซ้ำเติมหัวใจที่ช้ำตรม และไม่ดับแสงเทียนที่สั่นไหวริบหรี่ ความรักนั้นมั่นคงตราบนิรันดร์ ไม่ทำให้เสียใจ ทรงสัตย์ซื่อตลอดเว ลา ด้วยรัก ความรักแท้ ที่ทรงยอมพลีพระชนและฟื้นคืนพระชนเพื่อข้าคือองค์พระเยซู ความรักแท้กลับคืนหัวใจชีวิตนี้ ไม่ว่าอำนาจความตายหรือพลังฤทธิ์อำนาจใดๆไม่อาจฝืนทำลายความรักแท้ ในองค์พระ
เย
ความรักแท้
ซู
ที่ทรงยอมพลีพระชนและฟื้นคืนพระชนเพื่อข้าคือองค์พระเยซู
ความรักแท้กลับคืนหัวใจ
ชีวิตนี้ ไม่ว่าอำนาจความตายหรือพลังฤทธิ์อำนาจใดๆไม่อาจฝืนทำลายความรักแท้ ในองค์พระเยซู
เราบอกว่าชีวิตของเรา
ชีวิตนี้ ไม่ว่าอำนาจความตายหรือพลังฤทธิ์อำนาจใดๆไม่อาจฝืนทำลายความรักแท้ ในองค์พระเยซู
เราบอกชีวิตของเราให้กับพระองค์
ชีวิตนี้ ไม่ ว่าอำนาจความตายหรือพลังฤทธิ์อำนาจใดๆไม่อาจฝืนทำลาย ความรักแท้ ในองค์พระเยซู ความรักแท้ ในองค์พระเยซู พี่น้องให้เราเริ่มต้นขอบคุณพระเจ้าด้วยกันนะคะ เราอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าสำหรับการทรงเสียสละของพระองค์ ฮาเลลูยาฮาเลลูยา พระเจ้าเราซาบซึ้งถึงความรักของพระเจ้าในชีวิตของเรา พระองค์เจ้าค่ะวันนี้เราไม่ได้มีความเศร้าที่พระองค์สิ้นพระชนม์ให้กับเราแต่เรามีความซาบซึ้งในความรักของพระองค์ เราระลึกถึงการทรงสละพระชนชีพของพระองค์เสมอพระองค์เจ้าค่ะ และเราสัญญาว่าการสิ้นพระชนม์ของพระองค์จะไม่สูญเปล่าในชีวิตของเราคริสตจักรแห่งนี้จะเป็นคริสตจักรแห่งการก้าวออกไปประกาศเรื่องราวของพระเจ้าเป็นคริสตจักรที่จะให้อภัยซึ่งกันและกันได้เร็วเป็นคริสตจักรที่จะนำความรอดไปถึงทุกๆคนที่เรารู้จักพระองค์เจ้าค่ะขอสถาปนาคริสตจักรแห่งนี้เป็นคริสตจักรแห่งความรักเป็นคริสตจักรแห่งการปลดปล่อยพระองค์เจ้าค่ะ พระเจ้าใช้ชีวิตของเราเป็นส่วนหนึ่งในแผ่นดินของพระองค์ใช้ชีวิตของเราในการประกาศให้โลกใบนี้ได้รู้ว่าพระองค์ทรงรักทุกคนมากแค่ไหนพระองค์เจ้าค่ะ สรรเสริญพระองค์ ขอบคุณพระองค์ ขอบคุณและขอบคุณพระองค์พระเจ้า เอเมนสรรเสริญพระองค์ สรรเสริญพระเจ้า ฮาเลลูยา เอเมนสรรเสริญพระเจ้า